สวัสดีค่ะสวัสดีนะคัะ
สวัสดีน้องยายไหมคร บ
ช่วงนี้ค่ะ กับรายการ The People Show คุณผู้ชม
มีอะไร อีกเนี่ยมีอะไรอีกเนี่ย
แขกรับเชิญของดิฉันคน่นี้ต้องบอกเลยคุณค่ะว่าเขาไม่ธรรมดามากๆเลยนะและก็เขาเคยมารายการเราแล้วครั้งหนึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์ด้านเกี่ยวกับไอที
รออยู <laughs> ยังไง อืม อ่า
ประสบความสำเร็จแล้วก็มีทริคในการสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยร่ำรวยมาแล้วมากมาย
ครับ
วันนี้ค่ะ เคล็ดลับของเขาสำคัญมาก ๆ ใครที่อยากรวยกับออนไลน์ทำไอทีของเราวันนี้พบกับแขกรับเชิญของใหม่เลยดีกว่าค่ะ คุณธนโรจน์ทิติจริยาวัฒน์หรือว่าอาจารย์ออฟ IT Expert นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับอาจารย์ออฟ
สวัสดีครับ
รย์
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับอืม
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีอาจารย์ค่ะออนไลน์ยังดีอยู่อีกเหรอคะ
ครับต้องบอกเลยครับว่าจริงๆนะฮะหลายๆธุรกิจนะฮะโดนผลกระทบนะครับแบบรุนแรงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น่ร้านค้าร้านขายนะฮะไม่ว่าคนทำงานประจำนะฮะก็ถูกเลิกจ้างและถูกว่างงานเลยนะฮะ
อืมใช อืม อืม
ค่ะ
แต่ตรงข้ามและสวนกระแสครับธุรกิจออนไลน์เนี่ยกลับโตแบบสวนกระแสเลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะยอดขายนะฮะของปีที่แล้วเนี่ยประมาณ400ล้านนะฮะตอนนี้ก้าวกระโดดครับเป็น900,000
อืม อืม
ล้านเลย
โอ้
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
400
ครับ
400เป็น 900,000
ใช่ครับ 900,000 เลยนะฮะ
400 ไม่ใช่ไป 900อะไรด้วยนะ
ครับใช่ครับเพราะ
โอ้โห
900,000 ล้าน
อะไรครับเพราะด้วยสถานการณ์ของโควิดณปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่
จึงทำให้คนส่วนใหญ่นะครับอยู่บ้านนะครับแน่นอนครับเวลาคนส่วนใหญ่อยู่บ้านนะครับเราจะไม่ค่อยเป็นโควิดจริงไหมฮะแต่เราจะเป็นหนึ่งโรคครับ
อืม อืม
โรคอะไรคะ
อะไรครับ
โรคชักครับ
ชักอะไรคะชักอะไรคะ
ชัก
ชักหน้าไม่ถึงหลัง <laughs> แล้วก็เป็นโรคตีบด้วยครับ
ไอ้ยะ
ค่ะ
ตีบอะไรครับ
กระเป๋าเงินตีบตันนะครับแล้วก็เป็นหนี้สินพองโตนะฮะไอ้โรคพวกนี้นะครับมันจะเข้ามานะฮะตอนที่เราอยู่บ้านนะฮะเพราะเรา
อ๋อ อืม ไม่ได้ทำอะไร
ส่วนใหญ่เราไม่ได้ทำอะไรจริงไหมฮะแต่แน่นอนครับแต่ถ้าวันนี้เรามาเรียนออนไลน์ครับเราจะเป็นหนึ่งโรคเหมือนกัน
อืม อุ้ยโรคอะไร
โรคเรื้อรัง รวยเรื้อรังและรวยไม่รู้เรื่อง
รวยเรื้อรังเออ
อยากจะเป็นโรครวยเรื้อรังเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเราก็ต้องมีความรู้ครับเกี่ยวกับการค้าขายบนโลกออนไลน์ณปัจจุบัน
ค่ะ
อืม
เลยครับ
อืม
ค่ะและถ้าอยากเป็นโรคแบบรวยเรื้อรังอยากจะมีความรู้ด้านการค้าขายวันนี้ add ไลน์มาก่อนเลยคุณผู้ชมอันนี้ใหม่บอก
ครับ
trick นิดนึงนะคะไลน์ที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะ @ai45 นะคะหรือว่าสแกน
อืม
QR code เมื่อ add ไลน์หรือว่าสแกนมาแล้วพี่เอกเราต้องทักสติกเกอร์มานิดนึง
เอาส่งมาหน่อย
ใช่เพราะบางทีมันทักมาแต่มันไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องส่งสติกเกอร์นิดนึงนะบางทีมันมีค้างอยู่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวคุณจะพลาดโอกาสความรวยครั้งนี้
อ๋อเออ ใช่ เออ ครับ
อาจารย์ถามตรงๆเลยเราก็ทราบประวัติอยู่แล้วนี่เมื่อก่อนเขาเป็นเด็กแว้นนะคะคุณ
ครับ
อื
ผู้ชมค่ะไม่
ครับ
ม
น่าเชื่อนะคะ
ใช่ใช่
วันนี้มาเป็นด้านไอทีได้ยังไงนะคะอาจารย์
ครับ
การเริ่มต้นทำออนไลน์หรือการตัดสินใจไปเรียนอะอย่างเราทุกคนตอนนี้ที่เป็นพิธีกรอยู่จะลงไปออนไลน์มันยากมากนะเพราะว่าบางคนยึดติดกับอาชีพเดิมอะ
ครับครับ
อืม
ทำไมอะ
จริงๆนะฮะหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องยาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
จริงไหมฮะแต่จริงๆอ่ะเหมือนสมัยก่อนครับเราแปรงฟันสมัยก่อนแปรงฟันยากไหมครับ
อืม
ค่ะ
แต่ทำไมปัจจุบันแปรงฟันไปด้วยเราโทรศัพท์ไปด้วยได้ครับ
เอ
อ๋อ
จริงๆบนโลกออนไลน์ครับไม่มีคนเก่งครับมีแต่คนทำซ้ำสม่ำเสมอวันนี้ก็เลยเอาสูตรลับมาบอกดีไหมครับ
อ อ่า อืมดี
เขาบอกว่าคนเก่งนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองครับคนฉลาดเนี่ยจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นแต่
ดีค่ะอาจารย์
อืม
ถ้าคนฉลาดกว่านะฮะจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จ
ยังไง เออ
เช่นวันนี้อยากเป็นพิธีกรชื่อดังก็ต้องเรียนกับทั้ง 3 ท่านจริงใช่ไหมครับ
โอ้ขอบคุณค่
โอ้โ
แต่ถ้าวัน
ะ
ฮ
นี้อยากขายของออนไลน์ให้ปังครับก็ต้องเรียนกับอาจารย์อ๊อฟ IT Expert ครับ
โอ้
เรียนจากคนสำเร็จเลย เพราะฉะนั้นก็คือก๊อบปี้คนสำเร็จง่ายๆเลย
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องไปคิดเอง ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่มันหรือบางทีโอเคมันล้มลุกคลุกคลาน
อืม
มีคนช่วย
ครับถูกต้อง
มีคนให้คำปรึกษา
หลายๆคนก็กังวลใจอีกเรื่องหนึ่งครับว่าอ้าวแล้วเวลาเรียนเนี่ยนะครับคนอายุเยอะๆจะเรียนได้ไหม
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าในคลาสของผมเนี่ยนะฮะตอนนี้สอนไปทั้งหมดนะฮะประมาณ200รุ่นแล้วฮะ
200รุ่นเหรอ
รุ่นหนึ่งเนี่ยประมาณ 2,000 คน
ค่ะ
พอเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวครับ
โอ้โฮ เออ
แล้วก็สอนนักเรียนไปทั้งหมด 300,000 คนแล้วนะครับเพราะว่าประมาณ
อืม
80% ครับเป็นผู้สูงวัยหมดเลยนะครับแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเป็นผู้สูงวัยเนี่ยนะฮะก็จะเป็นภาระให้กับลูกหลานจริงไหมฮะเวลา
อืม ครับ
อะฮะ
ให้ลูกหลานสอนยากไหมครับ
อยากหงุดหงิดด้วยบางทีลู
โอ้โฮ
ยากมากเลยนะฮะแต่
กหลานหงุดหงิดใส่
ค่ะ
ข้อดีเนี่ยนะฮะเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะฮะจะมีครูพี่เลี้ยงครับมาช่วยสอน
ค่ะ
อ
อืม
อืมค่ะ
นะฮะเหมือนกับเราอยู่ที่หน้าจอเลยนะ
ืม
ค่ะ
อืม
ครับเลยทำให้นะครับผู้สูงวัยเนี่ยสามารถเรียนได้นะครับก็เหมือนกับนิทานเรื่องหนึ่งครับกระต่ายกับเต่า
อืม กระต่ายกับเต่า
อะฮะ
ทำไมเต่าถึงชนะกระต่ายเรื่อยไปครับเวลาแข่งกัน
ใช่มันสม่ำเสมอเหรอ
เออ
ถูกต้องครับก็เราเดินสม่ำเสมอนะฮะ
อาจารย์
ไม่
แล้วก็มีคนที่เป็นพี่เลี้ยงนะฮะสูตรลับ2ข้อง่ายๆเลยครับ1หาโค้ชที่ดีครับมาสอน
อืม หาโคช
อืม
อันที่2ครับเราต้องทำและสม่ำเสมอเท่านั้นครับ
โอ้โฮนะ
ค่ะอาจารย์อย่างงี้ คนสำเร็จอะตอนนี้ในกลุ่มของอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยคือเยอะมากแล้วการที่คนใหม่อะจะเข้าไปอันนี้ความรู้สึกใหม่นะ
อืม
ครับ
เฮ้ยมันไม่มีที่ว่างให้เราแล้วไหม
สาย สายไปไหม
มันสายไปไหมใช่ไหมฮะก็ดู
เออ
เออ
ตัวเลขเหมือนเดิมครับเพราะว่านะครับผู้ซื้อเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ
อาจารย์ ค่ะ ค่ะ
อืม
80% แต่ผู้ขายนะครับบนโลกออนไลน์เนี่ยอยู่ 20% คนก็
อืม
อืม
กังวลใจว่าอ้าวแล้วตอนนี้มันจะทำทันไหม
ตลาดยังมีอีกเยอะใช่ไหม
นะฮะ
อืม
บอกเลยครับว่าทำทันแน่นอนแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปทำเองเนี่ย
อา
ค่ะ
อืม
มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรครับ
อืม
อืม
ยากมากนะครับเพราะเราต้องไม่รู้ว่าเราต้องเรียนอะไรก่อน
อืม
1 2
ค่ะ
อืม
3 แต่นะครับในคลาสนี้จะบอกเป็น step ให้เลยนะครับในคลาสนี้นะครับผมก็เลยรวบรวมครับประสบการณ์จริงนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
มีคนถามผมมากๆเลยครับว่าทำไมผมถึงได้ฉายาว่าอาจารย์อ๊อฟ IT Expert
อืม
อืม
อยากรู้ไหมฮะ
อยาก
ค่ะ
จริงๆเนี่ยนะฮะฐานะที่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างยากจนครับ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยนะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเล่นคณะงิ้ว
อา
เค
อืม
ใช่
ยดูไหมฮะสมัยเด็กๆโอ้ยแสดงว่าอายุประมาณ40
เคยดูเด็กๆเออ
up ขึ้น
โอ๊ย
ถูกต้องสิ
โอ๊ย
ทำไมล่ะครับดูเหมือน20กว่าอะไรอย่างงี้เหรอครับ <chuckles>
นะฮะ ก็ คิดว่าประมาณ 25นะฮะ
นี่
อาโรงเรียนเลย
ต้องบอกเลยครับว่าสมัยก่อนเนี่ยยากจนมากครับก็
เออ
ค่ะ
อยากจะได้คอมพิวเตอร์นะฮะแต่ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่มีเงินซื้อเราก็ชอบไอทีมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
อืม อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ไปเป็นพาร์ทไทม์ครับเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์เด็กนะครับช่างซ่อมคอมพิวเตอร์นะฮะเป็นโปรแกรมเมอร์ครับก็เก็บเงินก้อนหนึ่งครับก็มาทำธุรกิจที่ตัวเองชอบก็คือร้านคอมพิวเตอร์แล้วร้านเน็ตนั่นเองนะฮะเมื่อ5
อืมอื ม อืม อืม
ปีที่แล้วเนี่ยบูมไหมครับ
อืม
แต่ปัจจุบันเคยเห็นไหมฮะ
บูมมากนะคะ
ร้านเน็ตโอ้โฮ
ไม่มีแล้ว
โอ้
บูมเหมือน
นะคะ
ไม่เคยเลยนะฮะ
กันครับบูม
นี่อาจารย์
เจ๊งกันเลย
หายหมดเลย
ใช่ไหมนี่อาจารย์ใช่
บูม
ใช่ครับอันนี้อาจารย์ครับเมื่อสมัยตอนที่เราทำงานนะฮะ
ไหมคะ
อา
ก็เขาบอกว่าขยันนะครับเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ขยันผิดที่เนี่ย10
แต่
ปีก็ไม่รวยนะฮะตอนนั้นเนี่ยนะฮะตอนขยายธุรกิจเร็วเกินไปนะฮะก็
อื ม
ค่ะ
เลยมีหนี้ประมาณล้านหนึ่งนะฮะกลุ้มใจมากๆครับจะปลดหนี้ได้ยังไงแต่โชคดีครับมันมีอาจารย์ท่านหนึ่งครับมาสอนการตลาดออนไลน์ให้นี่แหละ
อืม อืม
ค่ะ
ครับก็เลยสามารถปลดหนี้ได้ครับตอนนี้สร้างธุรกิจเป็นร้อยล้านเลย
อ๋อครับ โอ้โฮ
นะฮะก็เลยนะฮะรู้สึกว่านะฮะสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันครับก็เลยเปิดคอร์สออนไลน์นะครับช่วยชาติขึ้นมานะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ในราคาประหยัดครับ
เท่าไหร่คะประหยัดที่ว่านี้ประหยัดจริงไหมอาจารย์เท่าไหร่เท่าไหร่อาจารย์
ครับก็จากปกตินะฮะคอร์สนี้นะฮะสอนจากประสบการณ์จริงนะฮะ3 วันนะครับ 3วิชานะฮะจากราคา
อืม อืม
8,900 บาทครับหรือเพียง 89 บาท
อืม
อืม
<laughs> ลดศูนย์ไป2 ตัว
ตื่นเลยช่วยจริง <laughs>
นะแต่ย้ำนะฮะ
8,900เหลือ 89
ค่ะ
ใช่แต่ย้ำนะครับสำหรับรายการนี้ครับ100 คนแรกผมให้เรียนฟรีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นะครับเพราะเขาบอกว่าความรู้นะฮะยิ่งเก็บนะครับยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งได้เสมอครับวันนี้ครับก็เลยเอาคอร์สพิเศษมาให้ดีไหมฮะว่า
เออ ดีเลยครับ
ดีค่ะ
ในคอร์สมีอะไรคอร์สนี้นะฮะมีทั้งหมด3วันครับวันแรกที่คนอยากรู้มากๆเลยคือการเปิดร้านค้าบนโลกออนไลน์เขาทำกันยังไง
มีอะไรบ้างครับ
อืม
อืม
หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าเปิดร้านค้าเป็นครับแต่เปิดแล้วทำไมมันไม่ปังสักที
ค่ะ
อืม
นะฮะจะบอกเลยครับในคลาสนี้จะบอก6เสาหลักครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเช่นคำว่าคอนเทนต์ต้องใช้อะไรบ้างนะฮะสีที่ต้องใช้โลโก้นะครับหรือภาพต่างๆเราต้องใช้อะไรบ้างนี่คือ
อาครับ คอนเทนต์อืม เฮ้ย
ค่ะ
วันแรกนะครับ
เออ
วันที่2นะฮะจะสอนการค้นหาครับกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
อืม
เช่นสังฆภัณฑ์ครับเอาไปขายหน้าผับหน้าเธคได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได
ไอศครี้มไปขายที่เอสกิโมก็ไม่มีคนซื้อ
จริง
เออ
จริงไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายของเขาว่าเราควรขายอะไรเช่น
อืม
ครับ
หลายๆคนนะครับขายอาหารเช่นแกงไตปลาเนี่ยคิดว่าควรขายให้จังหวัดไหนครับ
อืม ไตแกงไตปลา
ใช
ใต้
ก็
่
สิใต
ใต้ไง
ใต้เนาะจริงๆนะฮะจังหวัดที่ค้นหาเยอะที่สุดคือสระบุรีครับ
้ เฮ้ย
อ๋อเหรอ
แต่เราไม่รู้ครับในคานี้จะบอกเลย
อ๋
นะฮะ
ค่ะ
อ
และจะบอกเทคนิคครับนะฮะเวลาคนทักเข้ามาเนี่ยเราจะพูดอะไรตอบอะไรแล้วก็ทัก
อืม
inbox ยังไงโอ
อืม
ค่ะ
เคไหมฮะหลายๆคนมีคนทักเข้ามาพิมพ์คำว่าสนใจเสร็จ
อืม
อืม
ปุ๊บเราก็กระตือรือร้นเลยส่งเลขบัญชีให้เขาเลยเขาก็เงียบไปเลยจริงไหมฮะ
เออ เขาก็อึ้งเนาะอึ้ง
ใช่ครับเราต้องรู้กันครับว่าลูกค้า
ค่ะ
โอ้โฮเทคนิค
เข้ามาเนี่ยทักเข้ามาต้องการอะไร
เฮ้ยเทคนิคพวกนี้นี่คือ
ค่ะ
อืม
แบบเออมันต้อง
ใช
มันมีรายละเอี
มันละเอียด
่
ยดนะ
มันมีรายละเอียดอะที่
อ่อนนะอืมใช
ถูกต้อง
เราต้อง
่
และหลายๆคนครับก็กังวลใจนะครับว่าอ๋อแล้วเวลาทำโฆษณาหรือการยิงโฆษณาเนี่ยเรา
มองข้าม
ค่ะ
มีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวทำได้ไหม
อืม
อืม
นะครับในคลาสนี้ก็จะบอกเลยนะฮะและสุดท้ายนะฮะวันที่3คนอยากรู้มากๆเลยเวลาเรียนแล้วเนี่ยเราจะขายอะไรดี
อืมอืม
อืม
แม่ค้าออนไลน์หลายๆคนเนี่ยนะฮะติดปัญหาเรื่องหนึ่งครับนะฮะไม่มีทุนนะฮะมัน
ไม่มีทุน
ใช่
ต้องมานั่งแพ็คของเองสต็อกของเองและส่งของเองนะฮะ
ค่ะ
ใช่
วันนี้เราจะมีโมเดลธุรกิจนะครับใหม่เลยที่ไม่ต้องมานั่งแพ็คของครับสต็อกของและส่งของเองครับ
อืม อ
นะฮะ
อืม
ืม
เป็นทั้งหมด3วัน3วิชาครับแต่สำหรับรายการนี้นะฮะบอกเลยครับว่ามีแพลตฟอร์มหนึ่งครับที่
อืม
ค่ะ
โด่งดังมากแถมอีก3วันไปเลย
จริงเหรอเป็น6
อะฮะ
ครับ 6วันครับ
เลยเหรอ
แพลตฟอร์มอะไรครับ
แพลตฟอร์มที่กำลังโด่งดังแล้วก็กำลังแซง Facebook ก็คือ TikTok
TikTok
อา
และหลายคน
มีสอนเล่น TikTok ด้วยเหรอ
ใช่ครับและหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าการเล่น
อุ๊ยเรา
TikTok เนี่ยนะฮะจะเป็นวัยรุ่นเล่นจริง
เออ
ค่ะ
ไหมฮะจะหาเงินได้ไหมบอกเลยครับว่า
เออ
TikTok เนี่ยโด่งดังมากในข้ามคืนนะฮะ
ใช่
มีนักเรียนผมเนี่ยอายุประมาณ 70 กว่าปีนะฮะ
อืม
ค่ะ
สอนการตัดภาพและแต่งคลิปนะฮะสอนเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็พูดบน
อืม
TikTok นะฮะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วโพสต์ลงไปปุ๊บข้ามคืนครับมีแสนไลค์เลย
โอ
โอ้โฮ
้
เชื่อไหมครับบนโลกออนไลน์ไม่ต้องมีคนหน้าตาดีก็ได้นะฮะ
ใช่
อืม
ส่วนใหญ่คนเขาจะชอบฟังในสิ่งที่คนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
คืออะไรที่มัน real ๆนะณวันนี้นะเอ่อแล้วแบบสัมผัสจับต้องง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยคนชอบมากเลยใน
อาใช คนชื่นชอบ ค่ะ
TikTok อืม
ครับเนี่ยฮะก็คือแถมอีก3วันสรุปนะฮะมีทั้งหมดนะฮะ6วัน 6 วิชาเลยนะ
ค่ะ
อืม
ฮะมีนะฮะ Facebook Marketing Line Marketing YouTube Marketing แล้วก็
อืม
TikTok Marketing นะฮะเป็น 6 วันครับ
ค่ะ
6 วิชานะฮะ
อืม
จากราคานะฮะ 8,900 บาท ตัดศูนย์ออกไป 2 ตัวเหลือเพียง
อืม
เหลือ
89
89
89
บาทนะฮะ
บาท
ค่ะ
แต่สำหรับรายการนี้นะฮะที่นะฮะทักเข้ามาตอนนี้หรือ add ไลน์มาตอนนี้ครับ100
ค่ะ
คนแรกนะครับเรียนฟรีกันไปเลยนะฮะ
อืม
อืม
สามารถสแกน QR code ไว้ก่อนก็ได้นะครับหรือโทรเบอร์นะครับจำไว้ก็ได้นะครับ02 114นะฮะ1899ครับ100 คนแรกเรียนฟรีกันไปเลยครับหรือ add ไลน์มาที่
ค่ะ
Line แอดนะฮะ @AI45 ครับ100 คนแรกเรียนฟรีกันไปเลยครับ
อืม
อย่าลืมนะคะ add ไลน์แล้วต้องทักแชทด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะและอันนี้หมายขอเมาส์นอกเรื่องนิดนึง
ครับ
เออ
คือจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจัดออฟอะค่ะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
ครับ
ของบริษัทบริษัทหนึ่งแต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเนี่ย
ครับครับ
อืม
เขาเป็นคนวางระบบนะแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ครับ
ก็การที่คุณจะทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าเอาไม่ต้องทำออนไลน์ก็ได้การจะทำให้โลกออนไลน์ของเราอะหรือตัวเราอะบูมขึ้นมาการตลาดสำคัญมาก
เออ อืม
Facebook เบื้องหลังสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ออฟนะคะมีประสบการณ์แล้วก็ถ่ายทอดอันนี้ได้จริงอันนี้คือขอเมาส์ความจริงให้คุณผู้ชมได้ฟังเนาะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดถ้าอยากจะรู้อะไรยังไงให้ถามอาจารย์เองแต่อาจารย์ค่ะจากวันนั้นเนี่ยที่แบบเป็นเด็กในโรงงิ้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้
อืม อืม อืม
ครับ
อนาคตมันเดินมาขนาดนี้อาจารย์คิดว่าเรามาถึงจุดที่สูงสุดและประสบความสำเร็จอย่างที่เราหวังหรือยัง
ใช่ครับต้องบอกเลยครับจริงๆสิ่งที่อาจารย์มีความสุขเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับว่าจริงๆจากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็สามารถซื้อรถซุปเปอร์คาร์ได้2คันครับ
อื
อืม
นะครับ
ม
ยี่ห้อบอกได้ไหมอาจารย์
พอร์ชคันหนึ่งแล้วก็แลมโบกินี่คันหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าจริงๆธุรกิจเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าจริงๆหลายๆคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะทำธุรกิจผลลัพธ์มันได้จริงไหม
อย่างนี้สิ ค่ะ
อืม
อืม
บอกเลยครับว่าถ้าเราเข้าไปเรียนรู้นะฮะแล้วตั้งใจเนี่ยนะครับเราประสบความสำเร็จได้แน่นอนแต่
อืม อืม
อืม
สิ่งที่ผมภูมิใจนะครับไม่ใช่เรื่องรายได้
อืม
ค่ะ
แต่ผมภูมิใจที่สุดคือทำให้ลูกศิษย์นะฮะหลายๆคนเนี่ยสามารถปลดหนี้ปลดสินได้
อืม
ผมจำวันที่ผมนะฮะเคยล้มเหลวนะครับในชีวิตมาก่อนได้
ค่ะ
อืม
ผมจำวันที่ผมครับเคยเป็นหนี้มาก่อนได้และมีอาจารย์ท่านหนึ่งครับมาสอนนะครับให้ผมรู้ว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยไม่ได้เรื่องยากครับ
อืม
อา
แต่มันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนจริงไหมฮะ
อืม
อืม
แค่เราศึกษาแล้วลงมือทำอย่างจริงจังนะครับเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้ผมก็เลยเอาโปรพิเศษนะครับมาให้เลยนะฮะจาก3วันนะฮะเป็น6วัน6วิชาครับวันที่1สอนการทำร้านค้านะครับให้ปังและดังบนโลกออนไลน์ทำยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
30 คำทรงพลังครับที่แม่ค้าออนไลน์ต้องใช้อะไรบ้าง
อืม
อืม
กลยุทธ์การต่อรองครับปิดการขายภายใน 5 นาทีเทคนิคครับการค้นหากลุ่มเป้าหมายที่ซ่อนอยู่นะฮะแล้วก็แถม
อืม
TikTok Marketing นะครับ YouTube Marketing และ Line Marketing นะฮะเป็นทั้งหมด 6 วัน 6 วิชาครับจากราคานะฮะ
อืม
8,900 บาทนะฮะเหลือเพียง 89 บาท แต่สำหรับรายการนี้ครับ100 คนแรกเรียนฟรีครับจริงๆ
อืม
คนหลาย ๆ คนเนี่ยฮะก็เข้าใจแหละครับว่านะฮะด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยออนไลน์นะฮะมันไม่ใช่เป็นทางเลือกแล้ว
อา
นะฮะออนไลน์นี่แหละครับคือทางรอดนะฮะก็อยากให้ทุกคนนะฮะลองมาศึกษา
อืม
เขาบอกว่าคนเรานะฮะล้มกี่ครั้งครับไม่สำคัญครับสำคัญขอลุกครั้งเดียวได้ก็เพียงพอครับตัวอาจารย์เองเนี่ยเคยล้มมาก่อนนะฮะชีวิตติดลบเป็นหนี้มาก่อนนะฮะแล้วก็มาพลิกชีวิตครับด้วยธุรกิจออนไลน์ก็อยากจะส่งต่อเครื่องมือนี้ครับอยากจะส่งโอกาสนี้ครับให้กับคนที่สนใจอยากเรียนรู้ออนไลน์ครับว่าเราสามารถจะทำมันได้ยังไงครับ
อืม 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 โอ้โฮ
ค่ะจริงๆเราอยากจะรู้นะคะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดนี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหมายจะบอกว่า
นะ
add ไลน์แล้วก็ทักสติกเกอร์มาก่อนนะคะคือถ้าเราไปเรียนแล้วไม่ใช่เราก็เฉยๆอยู่บ้านได้เหมือนเดิมแต่ถ้าเรียน
ครับก็แบ่ง
ไม่เสีย
แล้วมันใช่อ่ะชีวิตเรามันเปลี่ยนทันทีนะคุณผู้
อืม
ครับ
อืม
ชมค่ะ
ใช่ครับก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มที่มีสินค้าอยู่แล้วกับ
ค่ะ
อืม
กลุ่มที่ไม่มีสินค้าครับมีสินค้าก็นำความรู้ไปต่อยอดได้เลยกลุ่มที่ไม่มี
ใช่
อ๋อ
สินค้าครับก็สามารถนำของอาจารย์เนี่ยไปขายก่อนได้เลยครับเขาเรียกว่าใช้ปัญญานำทุนครับ
อ๋อ โอเคนะใช้ปัญญานำทุนนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
ครับผมไม่ต้องมีต้นทุนด้วยตัวเงินเยอะแยะมากมายก็สามารถเรียนได้นะครับนี่เลยนะครับยังขึ้นอยู่หน้าจอนะครับแอดกันไปแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ด้วย
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะส่งสติกเกอร์ทักอาจารย์ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้100สายแรกที่โทรเข้ามาเรียนฟรีค่ะวันนี้นะคะหมายต้องขอขอบคุณอาจารย์ออฟมากๆนะคะที่ให้เกียรติรายการเราแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ะ
ครับ
ขอบพระคุณครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรายการ The People Show เดี๋ยวเสาร์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะลาไปพร้อมๆกับทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ